ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แหม่มกำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางวานะคะ จะตั้งอยู่ที่บ้านสนวนหมู่ที่ สี่ ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเหมือนกันเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้แหม่มไปถ่ายคลิปวิดีโอที่บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ หนึ่งไร่ยี่สิบ ตารางวา และเป็นเจ้าของท่านเดียวกันนะคะคุณผู้ชม เราก็เลี้ยวมาทางวัดบ้านสนวนใช่ไหมคะพี่นัท อยู่ใกล้ๆมาถึงซอยที่จะเข้าวัดอูบ้านหลังนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เราเลี้ยวมาตามนี่เลยค่ะคุณผู้ชมแหม่มก็จะมี จี พี เอส นะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะมาชมที่ดินด้วยตัวเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ เพื่อที่จะขอข้อมูลในการเข้ามาดูที่ดินเปล่า เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการสร้างบ้านด้วยตัวเองนะคะ เข้าซอยไหนนะ นี่ค่ะ เราตรงข้ามซอยสี่ อันนี้ซอยสี่ เราเลี้ยวมาทางขวามือก็คือซอยสี่ หรือซอยอะไรคะพี่นัท ซอยห้า สนวนซอยห้า อ่ะ เราต้องเข้ามาสนวนซอยห้านะคะ เราเข้ามาสนวนซอยห้า เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ แหม่มก็มาถึงแปลงที่ดินเนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางวาแล้ว ถมเป็นที่สวนสำหรับปลูกบ้านนะคะคุณผู้ชมสวยๆเลย มีเพื่อนบ้านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะออกไปทางด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นของเพื่อนบ้าน แต่ว่าที่ดินของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ พี่เจ้าของพามาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางตรงไหนคะ ตรงไปก่อน เรามาสนวนซอยห้านะคะคุณผู้ชม เรามาสนวนซอยห้า เข้ามาตามพิกัดได้เลยนะคะ โอ้แถวนี้เขาปลูกต้นไม้เยอะ แสดงว่าดินดีมากนะคะ เนี่ย ถนนเนี้ยดินดี เอ้ย เขาเรียกว่าดินดีมากๆเลย อ่า นี่นะคะ น่าจะเป็นตรงนี้ หรือเปล่า อ่า นี่นะคะ ตรงนี้เลย